ครับสวัสดีครับ ครับท่านที่นั่งข้างๆผมนี่ก็คืออุ้ยคำนะครับ หรือแม่อำพรนามวงศ์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดของผมเองนะครับ วันนี้เช้าวันที่ 16 พฤศจิกายน 2554 นะครับ ตอนนี้ขณะนี้ก็ตี 5กว่าแล้วนะครับ อีกสักครู่นะครับ ทาง ผมนะจะพา แม่
รับฟัง
อุ้ยคำนะครับ หรือแม่อำพรนะครับ ไปทัวร์เชียงใหม่ ไปด้วยกันนะครับ เอาละครับการเดินทางของพวกเราก็เริ่มต้นแล้วนะครับ ก็ เช้าตรู่วันนี้ท้องฟ้าก็เริ่มเปิดแล้วนะครับ ก็เราออกเดินทาง ก็ประมาณ 6:30 น.ครับ และก็ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ เพื่อนคู่การเดินทางของผมนะครับ ก็คือแผนที่ GPS นะครับ ไปได้ทั่วราชอาณาจักรนะครับ ไม่มีหลงนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้เครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่ติดตัวผมเป็นประจำเลยทีเดียว และก็ก่อนที่เราจะออกจาก จังหวัดพะเยานะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือพาหนะของเรานะครับ จะต้องมีน้ำมันเติมนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ไม่ได้เติมด้วยน้ำเปล่านะครับ เติมด้วยน้ำมันนะครับครับ การเดินทางของเราก็ไปทางเส้นทาง อำเภอวังเหนือครับ ก็ออกมาจากจังหวัดพะเยาก็ประมาณ10 กว่ากิโลเมตรนะครับเลี้ยวขวาไปทางจังหวัดลำปางนะครับอำเภอวังเหนือครับ ที่นี่นะครับก่อนที่จะเดินทางไปเชียงใหม่นะครับ เราก็มาถึง จุดชมวิวครับ เป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นกวานพะเยาแล้วก็ตัวเมืองพะเยาอย่างชัดเจนทีเดียวครับ แล้วก็ที่นี่ก็ยังมีดอกบัวตองให้ชมอีกด้วยนะครับ ครับก่อนที่เดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราออกจากตัวจังหวัดพะเยามาก็ประมาณ20 กว่ากิโลเมตรนะครับ เราก็มาถึงจุดชมวิวกวานพะเยา ซึ่งสูงจากระดับน้ำทะเล 891.492 เมตรนะครับ ก็เป็นจุดชมวิวที่ สวยงามมากทีเดียวนะครับ มองเห็น ตัวเมืองพะเยา มองเห็นกวานพะเยาได้อย่างชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะเช้าตรู่ของวันนี้ครับ ให้กำให้กำ ครับตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาตินะครับ ที่ตำบลแม่เจดีย์นะครับ อำเภอแม่ขจานจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นบ่อน้ำร้อนดั้งเดิม จุดกำเนิดอยู่ที่นี่เองครับ ซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนและก็สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับ ของจังหวัดเชียงรายนะครับ นอกจากจะชมธรรมชาติของบ่อน้ำร้อนที่นี่แล้วนะครับ ที่นี่ยังมีร้านขายของที่ระลึกนะครับ ของที่ระลึกมากมายทีเดียวนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ โป่งน้ำร้อนอำเภอเวียงป่าเป้านะครับเป็นบ่อน้ำร้อนที่เกิดจากธรรมชาติ จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านโป่งน้ำร้อนเล่าว่า เดิมทีบริเวณนี้ยังไม่มีหมู่บ้านเป็นป่าดงดิบ เมื่อก่อนเรียกว่าโป่งดินที่มีสัตว์ต่างๆ ลงมากินโป่ง ดินโป่งเป็นประจำ และบริเวณบ่อน้ำร้อนก็ยังเป็นทางผ่านของพ่อค้าระหว่างจังหวัดเชียงใหม่ และเชียงราย โดยมีม้าและวัวเป็นพาหนะ เป็นเส้นทางเดินไปตามไหล่เขาตลอดเวลา และใช้เป็นจุดพักแรมด้วย เพราะพื้นที่เป็นลานทำเลสะดวก จนต่อมามีผู้คนอยู่มามากขึ้นก็กลายเป็นหมู่บ้านนะครับ ส่วนบ่อน้ำร้อนนั้นเกิดจากธรรมชาติ มีอยู่ด้วยกัน 3 บ่อ ความร้อนประมาณ 90 องศาเซลเซียสครับบ่อนี้ก็เป็นบ่อดั้งเดิมนะครับ ก็สำหรับ ต้มไข่นกกระทานะครับ ก็อุณหภูมิ 90 องศานะครับ สามารถใช้เวลาในการต้มก็ประมาณ 5 นาทีก็สามารถทานได้เลยนะครับตอนนี้ไข่ของเรา 5 นาทีครับ ก็ได้เวลา สุกพอดีนะครับ ไข่ นกกระทาที่เรา แช่ บ่อน้ำร้อนไว้นะครับ 90 องศาทีเดียวนะครับ จุดนี้นะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับไข่นะฮะ
จกก็จก ยกขึ้นอย่างก็สาวน้ำครับพี่ยงน้ำมันน้อยเจ้าเอายงน้ำมันน้อยสกน้ำ
ครับผมครับผม กระโชกน้ำทำความสะอาดนิดนึงนะครับ <laughs> ก่อนที่จะเก็บมาทานนะครับ
เรียบร้อย
ตอนนี้เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไข่นกกระทานะครับ ซึ่งสุกพอดีเลยนะฮะ
ขอให้ดู
ก็สำหรับ ทานได้เลยนะครับ ตอนนี้ครับและอาหารเช้าที่นี่ก็ที่บ่อน้ำร้อนนะครับ เราก็แวะ ทานอาหารเช้าที่ร้านอาหารหรูๆแห่งหนึ่งนะครับก็คือที่นี่เองนะครับอร่อยมากครับร้านอาหารนี่นะครับ แม่ลุงอ่ะลุงอ่ะ ก็เดินทางมาถึงตัวเมืองเชียงใหม่แล้วนะครับ ก็อันดับแรกก็ต้องพา แม่อุ้ยคำนะครับหรือยายคำ บิดาผู้บังเกิดเกล้านะครับไป ทำบัตรจ่ายตรงนะครับที่โรงพยาบาลมหาราช นครเชียงใหม่ครับผม ก่อนเที่ยงแล้วนะครับวันนี้นะครับก่อนที่จะเดินทางขึ้นบนดอยสุเทพนะครับเพื่อไปกราบนมัสการ พระธาตุดอยสุเทพนะครับเราไปแวะกราบนมัสการพระครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาซึ่งเป็นผู้สร้างดอยสุเทพกันก่อนนะครับในปีพุทธศักราช 2477 หลวงตรีประกาศซึ่งเป็นผู้แทนราษฎรคนแรกของจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับเจ้าแก้วนวรัตน์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์สุดท้ายได้นำความไปปรึกษาครูบาศรีวิชัยซึ่งพำนักณที่วัดพระสิงห์ ความที่ได้นำไปปรึกษาครูบาศรีวิชัยเกี่ยวกับการที่จะ นำไฟฟ้าขึ้นไปใช้บนวัดพระธาตุดอยสุเทพซึ่งครูบาศรีวิชัยก็ได้ให้ข้อคิดไว้ว่าการสร้างทางขึ้นวัดดอยสุเทพนั้นจะง่ายกว่าเมื่อสร้างเสร็จก็จะมีไฟฟ้าใช้อย่างแน่นอนหลวงตรีหลวงศรีประกาศพร้อมกับเจ้าแก้วนวรัตน์จึงใช้เงินส่วนตัวจัดพิมพ์ใบปลิวคนละ 50,000 ใบ 50,000 ฉบับแล้วแจกจ่ายไปยังทั่วล้านนาเพื่อเชิญชวนคนเข้าร่วมในการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพโดยมีครูบาศรีวิชัยเป็นประธานในการร่วมสร้างทางขึ้นดอยสุเทพโดยมีครูบาศรีวิชัยเป็นประธานนั่งหนักในการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพ โดยครูบาศรีวิชัยได้กำหนดเอาฤกษ์ ในวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2477 เป็นวันลงจอบแรกการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพ ครูบาศรีวิชัยมีผลงานในการก่อสร้างปฏิสังขรณ์วัดวาอารามฝากไว้กับล้านนาไทยจำนวนถึง 107 ผลงานจนชาวล้านนาต่างขนานนามท่านว่านักบุญแห่งล้านนาไทยท่านเกิดเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2421 และมรณภาพเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2481 รวมสิริอายุได้ 60 ปี 8 เดือน 10 วัน ได้รับพระราชทานเพลิงศพจากพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลรัชกาลที่ 8 โดยอัญเชิญเพลิงพระราชทานโดยพลตรี พหลพลพยุหเสนา นายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทย ต่อมาหลวง ศรีประกาศ ซึ่งเป็นผู้เคารพเลื่อมใสในตัวครูบาศรีวิชัยอย่างมากล้นได้ใช้เงินส่วนตัวจำนวน 50,000 บาท จ้างกรมศิลปากรหล่อรูปเหมือนครูบาศรีวิชัย แล้วนำมาตั้ง เป็นอนุสาวรีย์ไว้ในบริเวณพิธีลงจอบแรกในการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้อนุชนรุ่นหลังได้คำลึกกราบไหว้ครูบาศรีวิชัยตราบจนถึงปัจจุบัน วัดดอยสุเทพหรือวัดพระธาตุดอยสุเทพมีชื่อเต็มว่า วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร เป็นวัดที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่บนดอยสุเทพเลขที่ 9 บ้านดอยสุเทพหมู่ที่ 9 ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ ดอยปุย ตำนานกล่าวว่าเป็นที่ประดิษฐานพระเกศาธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระมัทธลุงคธาตุ ต่อมามีฤาษีตนหนึ่งชื่อว่า วาสุเทพ หรือสุเทวฤาษี มาบำเพ็ญตบะอยู่บนดอยนี้ ผู้คนทั้งหลายจึงเรียกชื่อดอยนี้ตามชื่อของฤาษีและตามประวัติพระเจ้ากือนา กษัตริย์องค์ที่ 6 ของราชวงศ์เมงราย ได้สถาปนาก่อตั้งเจดีย์เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ จากพระสุมนเถระซึ่งได้นำมาจากเมืองสุโขทัย พระเจ้ากือนาได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นบนหลังช้างเผือกมงคล ตั้งบารมีเสี่ยงช้าง ช้างเผือกมงคลได้เดินขึ้นบนดอย เมื่อช้างไปถึงบนยอดดอยแห่งหนึ่ง จึงชะลอพักเอาแรงครู่หนึ่ง และเดินทางต่อ ภูเขาลูกนั้นชาวบ้านเรียกว่าดอยช้างนอน จากนั้นได้เดินต่อไปถึงยอดดอยอีกลูกหนึ่ง ซึ่งเป็นลานกว้างและเหมาะสมดีที่จะสร้างพระเจดีย์ไว้ แต่ช้างมงคลไม่ได้หยุด ยังมุ่งหน้าต่อไป ดอยลูกนี้ชาวบ้านเรียกดอยนี้ว่า สนามดอยงาม ครั้นถึงบริเวณที่ประดิษฐานณวัดพระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้ ช้างมงคลเดินวน3 รอบ แล้วก็ส่งเสียงร้องขึ้น3 ครั้ง พร้อมกับคุกเข่าหมอบลง พระเจ้ากุณาจึงอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุลงจากหลังช้าง และสร้างพระเจดีย์ณ ที่นี้เมื่อปีพุทธศักราช 1919 เป็นเจดีย์แบบเชียงแสนผสมลังกา และณวันนี้นะครับการเดินทางขึ้นบนไปนมัสการพระธาตุดอยสุเทพ ก็ไม่ได้ ลำบากมากนัก เดิมจะขึ้นทางบันไดนาคแต่ณปัจจุบันนี้ทางนักท่องเที่ยว นิยมเดินทางขึ้น บนรถรางไฟฟ้าครับผม ครับวันนี้สำหรับทริปท่องเที่ยวเชียงใหม่นะครับ พาแม่เที่ยวเชียงใหม่ก็ เสร็จสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ก็วันนี้ประทับใจมากจริงๆนะครับ ได้มา ท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับพร้อมกับคุณแม่อำพรนามวงศ์นะครับ คุณแม่หรือแม่คำนะครับ มารดาผู้ให้กำเนิดผมเองครับ ก็มีโอกาส ครั้งหน้านะครับ ก็จะพาแม่มาเที่ยวอีกครับ สวัสดีครับ